ไปที่ตั้งเวลาครับ พอตั้งเวลาแล้วก็จะเห็นมีเวลาให้เรา เราก็กดเลือกไปที่ตัววันที่เลยครับ มันก็จะขึ้นวันที่มาให้เรา
ก่อนไปชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาตั้งเวลาลงคลิปสำหรับใครที่ทำ YouTube นะครับและอยากตั้งเวลาลงคลิปให้คลิปเผยแพร่ทุกวันทำยังไงเดี๋ยวไปชมกันนะครับเราจะไปที่แอป YouTube กดไปที่แอปเลยนะครับทีนี้เราจะอัปโหลดวิดีโอนะครับก็ปกติเลยเหมือนที่เราอัปโหลดวิดีโอนะครับก็ไปที่เครื่องหมายบวกครับ ไปเลือกอัปโหลดวิดีโอนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกวิดีโอมา1วิดีโอสมมุติผมจะใช้วิดีโอนี้
สำหรับการ
ก็กดถัดไปครับ
กดติดตาม
พอกดถัดไปแล้วเราก็จะมาตรงที่ตั้งชื่อคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับตั้งชื่อคลิปวิดีโอนะครับก็ใส่ชื่อไปเลยสมมุติว่าอันนี้ก็ใส่ไป สมมุตินะครับ เป็นสมมุติก็ได้แค่นี้นะครับชื่อคลิปว่าสมมุติเสร็จแล้วนะครับเราก็เลื่อนลงมาจะเห็นตรงนี้คำว่าส่วนตัว เห็นไหมครับตรงนี้คือจุดสำคัญนะครับจะมีคำว่าสาธารณะนะครับสาธารณะก็คือเราโพสต์เลยนะครับไม่เป็นสาธารณะก็คือคนอื่นดูได้นะครับส่วนตัวเนี่ยเราดูได้คนเดียวคนอื่นดูไม่ได้ทีนี้ที่เราต้องการก็คือตัวนี้ก็คือตั้งเวลานั่นเองกดไปที่ตั้งเวลาครับ พอตั้งเวลาแล้วก็จะเห็นมีเวลาให้เรา เราก็กดเลือกไปที่ตัววันที่เลยครับ มันก็จะขึ้นวันที่มาให้เราเลือกเหมือนปฏิทินนะครับเราก็กดเลือกไปสมมติเราจะลงวันพรุ่งนี้เราก็กดวันที่20ไปเลยครับเราก็กดตกลงครับ จะมีเวลาขึ้นมาให้นะครับถ้าเกิดเราจะลงสัก9นาฬิกาก็กดไปที่9นาฬิกาครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกนาทีเราก็จะมาเลือกประมาณ15นาที แบบนี้พอเลือกนาทีเสร็จแล้วก็กดตกลงครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เวลาที่เราจะลงคลิปแล้ว
สำหรับใครที่
ลืมใส่เวลาในการลงคลิปนะครับอาจจะใส่เป็นส่วนตัวก่อนก็ได้นะครับอาจจะเลือกเป็นส่วนตัวก่อนก็ได้นะครับหรือว่าเราคิดว่าเรายังไม่เผยแพร่นะครับเราก็ไปเลือกเป็น แบบส่วนตัวแบบนี้นะครับแบบส่วนตัวนะครับ พอเลือกส่วนตัวเสร็จแล้วเราก็อัปโหลดคลิปไปเลยนะครับ พอเราอัปโหลดคลิปอยู่เราก็จะไปที่ตัวแอป YouTube Studio ก็คือตัวนี้นะครับกดไปที่แอป YouTube Studio แล้วก็เลือกไปที่ขีด3ขีดนะครับ แล้วก็เลือกคำว่าวิดีโอครับเราจะเห็นวิดีโอของเราทั้งหมดเลยนะครับเห็นวิดีโอของเราทั้งหมดจะเห็นตัวนี้เห็นไหมครับอันนี้คือฉบับร่างก็คือเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผมอัปโหลดไว้วิธีการนะครับถ้าเกิดทุกคนนะอัปโหลดไปแล้วก็กดไปที่ตัวปากกาตรงนี้นะครับ กดไปเลย พอกดที่ปากกาเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้เรามาแก้ไขเห็นไหมครับเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วก็เลือกในการตั้งเวลาลงคลิปก็คือกดไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดตั้งเวลานี่ตรงนี้ครับ กดตั้งเวลาเลยแล้วก็กดเลือกเวลาเหมือนกันนะครับเหมือนเมื่อกี้เลย แล้วก็เลือกเวลาที่เราจะลงเลือกนาทีแล้วก็กดตกลงครับ เพียงเท่านี้ก็จะได้แล้วนะครับสำหรับการตั้งเวลาลงคลิปนะครับในจุดนี้ใน YouTube Studio สามารถ เลือกได้ว่า ตั้งค่าได้อีกครับ เราใส่แท็กก็ได้นะครับ ใส่ playlist ก็ได้ สามารถเลือก playlist เลือกแท็กได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเลือกว่าวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กหรือเปล่า เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกไปเลยนะครับ ผมพอบันทึกเสร็จแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการลงคลิปวิดีโอ แล้วพอถึงเวลาที่เราตั้งไว้คลิปมันก็จะเผยแพร่อัตโนมัตินั่นเองนะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ